สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คิดถึงทุกคนนะคะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆนั่งกินข้าวผัดด้วยกันค่ะ ข้าวผัดซื้อมาจากเซเว่นนะคะ มีหลายๆคนถามหญิงมอว่าเมื่อไหร่จะพร้อมที่จะขึ้นไลฟ์สดสักที ซึ่งหญิงมอขอบอกตรงนี้ก่อนนะคะ ว่า สายตาหญิงมอยังไม่เป็นปกติค่ะ ขนาดดูโทรศัพท์คุณหมอยังสั่งห้ามไม่ให้ดูเยอะนะคะ เพราะว่าสายตายังไม่เป็นปกติดีค่ะ แล้วก็คุณหมอนัด อีกทีหนึ่งคุณหมอบอกว่าตัดแว่นใหม่เลยนะ เราเปลี่ยนเลนตาใหม่ แว่นนั้นเก่าใช้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะ ใช้ได้ข้างเดียวคือข้างขวา ส่วนข้างที่เราเปลี่ยนเลนตามันใช้ไม่ได้นะคะ มันต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ เปลี่ยนเลนใหม่ รายการเสียตังค์อีกแล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้หญิงมอใช้จ่ายเงินเยอะมากเลยค่ะ หาเงินแทบไม่ทันเลยค่ะทุกท่าน ไหนจะต้องพักสายตา ไหนจะต้อง ปั่นเงินเพื่อที่จะมารักษาตัวเองอีก และไหนจะต้องตัดแว่นใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ราคาถูกๆเลยนะคะ แว่นตาราคาแพงมาก แต่หากเราจะซื้อตามตลาดนัดก็ได้ค่ะ มันก็ใช้ได้นะคะ ตามตลาดนัด เราอยากถนอมสายตาเรา เราก็เลย เอ่อ ไปตัดที่ร้านแว่นที่เขามีผู้เชี่ยวชาญ ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตรวจนะคะ แต่แว่นตามตลาดนัดหญิงมอก็เคยซื้อมาใช้ค่ะ เอาไว้ใช้สำรองเวลาที่หาแว่นอันที่เราไปตัดมาไม่เจอนะคะ เป็นคนขี้ลืมค่ะ บางทีแว่นตาอยู่บนหัวตัวเองแท้ๆก็เดินหาแว่นตาทั่วบ้านนะคะ ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้คุยไลน์ ไม่ค่อยได้ทักทายกับใครนะคะ ต้องขอโทษด้วย ซึ่งในไลน์ของหญิงมอบางท่านนะคะ ก็มีหมาน้อยคุยแทนนะคะ ซึ่งหมาน้อยเขามีอีเมล แล้วก็สามารถเข้าไลน์ของหญิงมอได้ หญิงมอก็เลยอนุญาตให้เขาคุยได้นะคะ ซึ่งเขาก็คุยตามมารยาทนั่นแหละ เขาไม่ได้ไปด่าไปว่าให้ใครนะคะ เพื่อนของหญิงมอคนนี้ไว้ใจได้ค่ะ เป็นคนนิสัยดีแล้วเขาก็ ทำงานดี เขามีการศึกษานะคะ เขาไม่ด่าใครหรอกค่ะ <laughs> หากใครไม่มาว่าให้หญิงมอก่อน เขาจะไม่ด่าหรอกค่ะ อร่อยค่ะ ข้าวผัดของเซเว่นเขาอร่อยอยู่แล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของหญิงมอนะคะ ชมคลิปของหญิงมอแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ